สวัสดีค่ะ พบกันในรายการนายกอนุมัติค่ะ วันนี้ออกนอกสถานที่อีกแล้วค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนำโดยนายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมทั้ง 4 อย่างของท่านนายกนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่ที่มณฑลทหารบกที่ 24 ค่ะ พร้อมด้วยหนุ่มๆทหารเกณฑ์ วันนี้ค่ะ เขาจะได้รับความรู้สิ่งไหนอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับนวัตกรรม เราติดตามกันได้ในรายการนายกอนุมัติค่ะ
ผมร้อยโทชลาทิพย์ธัญพันธ์ เป็นผู้ฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 24 ได้นำกำลังพลทหารใหม่ มาฟังบรรยายพิเศษ นวัตกรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มีจำนวนยอด 142 นายครับ
นะครับวันนี้ พวกเราทุกคนนะครับทหารใหม่ นะครับ ได้ รับเกียรติอย่างยิ่ง จากท่านนายกหาญชัย นะครับที่จะมา บรรยาย มาให้ความรู้ เกี่ยวกับ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่นายก และก็เจ้าหน้าที่ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้คิด และปฏิบัติดำเนินการอย่างได้ผลมาแล้ว
ที่เคารพครับ พันตำรวจเอกอำนวยจุนนยางนะครับเสนาธิการและนายทหาร ที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณครับที่ได้ให้โอกาสองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีได้มีโอกาสเข้ามาพบปะแล้วก็นำ มุมมองหรือว่านวัตกรรมที่เราได้คิดค้นขึ้นมามีอยู่4เรื่องแต่คิดค้นจริงๆเนี่ย3เรื่องอีกเรื่องไปแอบเอาของคนอื่นมานะครับแต่อยากจะเอามาเผยแพร่ แล้วก็ยืนยันว่าทำได้จริงนะครับเป็นประโยชน์จริง
หลังจากที่ได้รับฟังการบรรยายจากนายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ค่ะ พี่ๆของเรานะคะเขาก็กำลังทดลองค่ะ ฝึกปฏิบัติในการใช้นวัตกรรมทั้ง 4 อย่างของท่านนายกนะคะ วันนี้ก็มีมาโชว์ในทุกแบบเลย แล้วก็ด้านหลังของน้อยหนานะคะ เป็นการทดลองในส่วนของการคัดเลือกเมล็ดข้าวเพื่อที่จะเอาไปปลูกนะคะ แล้วคิดว่าวันนี้ได้รับความรู้นวัตกรรม 4 อย่างแล้วจะเอาไปปรับใช้ที่บ้านไหมคะ
ครับปรับครับเพราะว่าที่บ้านก็ทำนาไม่เยอะครับว่าจะ ถ้าทำได้จริงก็จะได้เพิ่มผลผลิตมากขึ้นครับ
ค่ะ แล้วคิดว่านวัตกรรมของท่านนายกหาญชัยดีไหมคะ
ดีครับ เป็นความคิดที่ดีมากครับ น่าเอาไปลองใช้ดูครับ
ค่ะ นวัตกรรมของท่านนายกหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยชาวคณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีที่ลงมาให้ความรู้ สามารถที่จะลงไปให้ความรู้ได้ทุกพื้นที่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะมณฑลทหารบกที่ 24 เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำพร้อมด้วยต้องขอขอบคุณและยกนิ้วให้กับพี่ๆทหารของเราค่ะ รายการนายกอนุมัติวันนี้ต้องขออนุญาตร่ำลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้า สุภลักษณ์สุรนาเชียนันท์พร้อมด้วยทีมงานขออนุญาตล่ำลา สวัสดีค่ะ
ใช้ในกระเป๋าก็ ท่านนายกท่านได้ชี้แจงพวกเราไปนะก็ให้เอาไปใช้